คอบบ้าเดย์คอบบ้าเดย์ล็อกอินระหว่างวันที่ 27 วันนี้ก็มาถึงนะครับ วันเดียวเท่านั้นครับ ร่วมกิจกรรมศึกคอบบ้าและรับรางวัลพิเศษนะครับ สามารถที่จะกดรับแล้วเดี๋ยวมาเริ่มใหม่ดีกว่าเข้าทางนี้ดีกว่า โอเคนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไป เอาแล้วนะ จะกดรับแล้วนะครับ ป่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้สุดยอดไปเลย ใช้ได้ทันที เห็นไหมเดี๋ยวตกลงไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่กดวันนี้ล่ะ โอเคครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของหลังจากที่คนที่ไม่ได้รับนะครับ ก็สามารถที่จะรับได้ ด้วยกันเช่นเคยครับ ก็ มีแบบเพชรพิเศษนะครับ ก็จะมีแบบเป็นแบบ ราคาเพชรพิเศษให้ด้วยครับก็ 1,199 เพชรนั่นเองครับ ก็รับชิโร่ไปได้เหมือนกันครับ ก็ แค่นี้เองครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ใครที่พลาดเมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้ก็สามารถรับได้ที่นี่ได้เหมือนกันครับ โอเค ก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกัน โอเคครับคุณสมบัติของชิโร่ครับ ถ้าดูจากด้านล่างครับก็จะเป็นการสารพัดอะไรก็ว่ากันไปนะ คร่าวๆ เอาแบบคร่าวๆกันก็เมื่อผู้เล่นโดนโจมตีครับ ก็คือถ้าเราโดนยิงมาครับ 4v4 นี่สบายมากเลย ถ้าเราโดนยิงมาครับ ไอ้คนที่ยิงเราครับ จะโชว์ตำแหน่งในแผนที่จากนั้นครับ เมื่อเรายิงสวนกลับจะทำลายเกาะ อ้าวโหใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ